อ๋อ อุ้ย
เหี้ยอย่างน่ากลัว
ลูกอีไหนร้องวะ
นี่ไงกูบอกแล้ว Shut the fuck อีชาแล้วมันก็น่ากลัว
เฮ้ย ความหวาดกลัวของ ความหวาดกลัวเขาวงกต
เฮ้ย
โอ้ บทที่หนึ่ง
เย็ดเย็ดเฮ้ย มึงดูดิ ทำไมไฟฉายกูสั่นวะ <laughs> ทำไมเทียนกูสั่นวะกูถือเทียนแล้วสั่น
เออถือเทียนแล้วสั่นโอ้ย
เอาเราอยู่ในบ้านนะ แล้วนี่อะไร
เหมือนกูกระตุกเลยอะไอ้เหี้ยถือเทียนแล้วสั่นอะ
get key เฮ้ยได้กุญแจ
คืออะไรอะ
ได้กุญแจอุ้ย มีอะไรให้นอนอีกวะมีอะไรให้เก็บอีกวะ
นั่นกัน
มา
น่าจะหมดละเปิดประตูเลยไป
อ๋อต้องใช้ key ใช่ไหมกูไม่ได้ถือ key
เนี่ย ต้องใช้กุญแจเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเฮียน่ากลัวว่ะดุ
เนี่ยเราโดน
เฮ้ยเฮียอุ้ยเฮียไอ้สัตว์
จำสแกร์กูลดเสียงเกมกัน ไปทำงาน
เฮ้ย
Objective
Get to the work
ไปทำงาน
ไปทำงานไปยอมจะติดไปทำงาน
<laughs>
เฮ้ยเดินมั่วเลยเดินมั่วเลยกูเดินมั่ว เก่ง
เดี๋ยวนึง
วิ่งได้ด้วยนะพี่
เดี๋ยวเสียงอยู่ไหนวะ อ้าวเสียงหายอยู่ไหน
เย็ด เย็ดรถไปทำงานกูเย็ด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 ขี่รถได้
โอ้ย เย็ด เฮียคนละคันเลย
ไปแล้วกันเลยกันแล้วอุ้ยเหี้ยรถโคตรแรงอะเพื่อนอุ้ยรถโคตร
เฮียโอ้โคตรแรงโคตรแรง
ไปเลยคือโคตรแรงเลยเฮีย ไปทางไหนอะ
เฮีย ไม่รู้ว่าตามทางไป
ไม่รู้อะมัวไปเลย ขี่ลัมโบไปทำงานครับคนเก่งเขาทำเอ้ยอะไรวะน่ะ
Bunda. Oh, Bunda Rahma.
ไม่รู้
ปีนขึ้นไปได้ไหม
ไม่น่าได้ปะ
ทำไมแสงเกมแสงในเกมมันแบบแปลกๆวะ อุ้ยเหี้ย Check out the work
เฮ้ ยตรวจสอบสถานที่ทำงานนี่เหรอสถานที่ทำงานกู
แล้วกูจะเข้าอ๋อนี่ไงทางเข้า
ไม่น่าทำงานเลย
อุ้ยเหี้ยกูตกใจมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคนดำ
ไอ้สัส
คนดำหัวมาไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัตว์
โคตรเดา อันนี้ไงเข้าไปได้ละ
เฮ้ยนี่ไงมีให้อะไรเก็บเยอะแยะเนี่ย
อืม
เฮ้ย
นี่อะไรเอ้า
เอ้ากูเอ้า
เอาลงมาเลยวาร์ปลงมาเลย
สถานที่ทำงานก็คืออยู่ชั้นโอ้โหทางเดินไอ้เหี้ย
เอ้า โอ้โห
เฮ้ยมึงเดินมาดิ
อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มา
โอ้ย เสียงเหมือนเสียงผีอยู่ดีๆก็มีเสียงซาวผีออกมาว่าเดี๋ยวฟัก
ใครเขากลัวผีดำเหลี่ยมกัน เออ
อุ้ยไอ้เหี้ย
มึงได้ยินเสียงมันเสียงมันแบบกระซิบข้างหูวะ
ไม่ได้ยินรูปใครอะดู
เฮ้ยมันอยู่ในห้องเราตั้งแต่ตอนเริ่มแล้วรูปเนี้ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรแดงๆวะ ทำไมกูเห็นอะไรแดงๆวะ
นั่นดิ กูก็เห็น
What the fuck
เข้าประตูปะ มันมีมีดปักด้วยเนี่ยกูเอามีดไป ทิ่มผีเลยนะสู้ผี
เฮ้ย แล้วมึงเดินชิดซ้ายกูเดินชิดขวาเลยเป็นสูตร
ได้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  เฮ้ย ผมได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหลบได้ปะ กูว่าหลบได้
ไม่รู้ เราเริ่มเข้าไปใกล้เสียงเข้าไปเรื่อยๆแล้ววะ
ยิง ยิง ยิงเดินก็ยิงเขาโอ้ด้านหน้าเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย บอส
โอ้ย
เฮียดู โอ้ยเยี่ยงข้างกูเลย
เราเริ่มมาละ เราเริ่มมาละใกล้เสียงไปเรื่อยๆเชื่อเหอะมันแห่แล้วก็หนี เฮ้ยเฮ้ยเอาแต่
เอาตาย
เอาไม่มีไม่
โอ้ไม่มีเจอสแกร์โอ้
เอาไม่มีแบบแอนิเมชัน <laughs> ไม่มีแอนิเมชันไม่มี jump scare ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหรอ
เอาแล้วกูจอดำเลยอะ
ตามตัวผีเลยกลัวอะไรกลัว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 หน่อยกลัว เฮ้ยมันกำลังกลับไปมันกำลังกลับไป
เฮียเฮียเฮีย
กำลังกลับไป
กูได้กุญแจกูได้กุญแจ กูหลบกูหลบ
แล้วไงต่อ
เฮ้ยได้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  มันกำลังไปหามึงเว้ย แต่ไม่เสียงซอมบี้เป็นเสียงอะไรวะกูงงวะเสียงซอมบี้จากไหนวะ
เออ
กูเปิดประตูแล้ว เอา เอาเปิดไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเปิดได้ละ
เอ้ยมึงมาเอ้ยมา warp ยัง เอาเอากู
ยังไม่วับ
warp เลยกู warp เกมเลยเอา
เอ้ากูตายดิเฮียกูตาย
เอากู warp เกมเลยเอา อย่าบอกนะมึงจบ chapter 2อ่ะ
มึงไป เดี๋ยว
กูว่าใช่
กูยังไม่ไปไหนเลยเฮียโก้
ไม่ไปเดินเข้ามาประตูใช่ไหม
เอ้า
ได้ไหม
ไอ้เหี้ยกูเกิดจุดแรกเลยอ่ะ
เอ้า
อ้าวใช่ปะเนี่ย
ใช่ไหม มาจุดเริ่มต้นของเราใช่ไหม
เอ้า เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ป่ะไม่ใช่คนละที่คนละที่
ฮะ
เอ้า
กูอยู่ล็อบบี้อ่ะ
เอ้า กูว่ามึงเด้งแล้วไอ้สัตว์ไม่ใช่ละ กูมาที่ใหม่นะ
ไม่ดีของกูมันเข้าห้องไปแล้วมันก็หายไปเลยเอ้ากูเด้งเอ้า โอ้เกมกระจอกไอ้เหี้ย
มึงเด้งไอ้เหี้ย